สวัสดีค่ะ พระท่านว่าไว้ 9 อย่าง ใครได้ฟัง คนนั้นก็ถือว่าได้โชคแล้ว 1. มีคนกล่าวไว้ว่า กาลเวลาจะเป็นตัวทำให้ความรักลดน้อยลง คุณคิดอย่างไร พระอาจารย์บอกว่า ความรักทำให้คนลืมเวลา และเวลาเองก็ทำให้คนลืมความรักได้ 2. ทำอย่างไรจึงจะเรียกว่าเป็นคนตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์ พระอาจารย์บอกว่า ขอเพียงแค่เท้าของคุณยังอยู่บนดิน ก็อย่ามองข้ามความดีของตนเอง ขอเพียงยังมีชีวิตอยู่ ก็อย่าโอ้อวดความดีจนลืมตัว 3. หากคนรักกันไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ จะทำอย่างไร พระอาจารย์ก็บอกว่า หากอยู่ร่วมกันไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ เพราะชีวิตคนคนหนึ่งก็ไม่ได้ยาวมากมายอะไร ขอให้ฉวยโอกาสใช้เวลาแต่ละวันให้ดีให้คุ้มค่าที่สุด เพราะการที่คนคนหนึ่งจะพบคนที่รักนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ 4. หากรู้สึกชีวิตมันเหนื่อย แล้วจะผ่อนคลายยังไงดี พระอาจารย์ก็บอกว่า เมื่อชีวิตเริ่มเหนื่อย ครึ่งหนึ่งของชีวิตก็เพื่อมีชีวิตอยู่รอด อีกครึ่งหนึ่งก็เพื่อความปรารถนาและการเปรียบเทียบ 5. ของที่สูญเสียไปแล้วไม่จำเป็นต้องไปแย่งคืนมา พระอาจารย์ก็บอกว่า ที่จริงสิ่งของที่สูญหายไปนั้น เดิมทีมันก็ไม่ใช่ของคุณ ไม่จำเป็นจะต้องไปอะไร ยิ่งไปกว่านั้นไม่จำเป็นต้องพยายามไขว่คว้าเอามันกลับคืนมาหรอก 6. คุณควรปฏิบัติต่อตนเองและผู้อื่นอย่างไร พระอาจารย์บอกว่า ดีกับตนเองหน่อย เพราะชีวิตบนโลกนี้สั้นนัก ดีกับคนรอบข้างหน่อย หากมีชาติหน้าเราอาจจะไม่ได้พบกันอีกแล้ว 7. เมื่อวานกับวันนี้เราควรจะฉวยโอกาสเวลาไว้อย่างไร พระอาจารย์บอกว่า อย่าให้อะไรที่เกิดขึ้นเมื่อวานมาส่งผลกระทบต่อเราวันนี้ 8. อะไรคือความสุขที่สมดุลและความเศร้า พระอาจารย์บอกว่าคนเรามีหัวใจดวงเดียว แต่ในหัวใจมีสองห้อง ห้องหนึ่งมีความสุขอาศัยอยู่ อีกห้องหนึ่งมีความเศร้าอาศัยอยู่ อย่าหัวเราะเสียงดังไป เพราะจะได้ไม่ไปรบกวนห้องที่ความเศร้าอาศัยอยู่ 9. คุณควรจะมีมารยาทอย่างเป็นธรรมชาติ พระอาจารย์บอกว่าการขอโทษ ขออภัยเป็นความจริงใจชนิดหนึ่ง คำว่าไม่เป็นไร ก็คือลักษณะความประพฤติตัว หากคุณให้ความจริงใจ แต่ไม่ได้รับความประพฤติตอบ ถ้าเช่นนั้น ก็ได้แต่บอกว่าฝ่ายตรงข้ามแสดงความเขลาและความหยาบคาย จบไปแล้วค่ะ กับสาระดีๆในวันนี้นะคะ ไม่พลาดข่าวสาร ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ